กราบสวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน ชาวช่อง YouTube kanyakorn 29 นะคะ พี่น้อง ยายกรเอาต้นอันนี้มาฝากเพื่อนๆ นำค่ะ นี่นะคะ ราเกนฮักหรือต้นฮักนะคะ เพื่อนๆ นะ เอาไปเฮ็ดน้ำผลไม้นะคะ เอาไปทำน้ำผลไม้ทำแยมได้นะคะ แต่ผลไม้ตัวนี้ไม่แนะนำให้กินดิบนะ กินดิบเป็นพิษนะคะ อาจจะเป็นพิษนะ ให้เอาไปทำสุกเท่านั้นค่ะ วันนี้ยายกรจะมาเก็บนะคะ ไปทำน้ำผลไม้ค่ะที่รัก นี่ เอาไปทำน้ำผลไม้อร่อยๆ มาพี่น้อง เก็บกันเลยค่ะ เอามันไปทั้งพวงอย่างนี้เลยนะคะ นี่ อึบ อึบค่ะ เก็บไปทำน้ำผลไม้กัน เนี่ย เก็บมือเดียวพี่น้องมันไม่ค่อยถนัดเนาะ อึบ อ่ะ พี่น้อง ยายกรขอเก็บแป๊บหนึ่งนะที่รักนะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะมีอุปสรรคในการเก็บซะเหลือเกิน ขอเก็บแป๊บจ้า ชาว YouTube kanyakorn 29 นะคะ แต่ไม่รู้ว่ามันกินได้หรือเปล่าพี่น้อง ชนิดนี้ยายกรไม่เคยกินนะคะ ไม่รู้จักเจ้าค่ะ มันน่าสนใจมากพี่น้องดู ลูกใหญ่ๆ โตๆ อ่ะเจ้าค่ะ นี่ค่ะ มันน่าสนใจมากเลย โอ้โห พี่น้อง ยายกรสนใจมากเลยค่ะ ใครรู้กินได้กินไม่ได้พิมพ์มาบอกยายกรหน่อยที่รัก เนี่ย นี่ใบของเขาจะเป็นอย่างนี้เจ้าค่ะ เนี่ยใบของเขานะ อ่ะ ลองดูค่ะ อ่ะ ไปแล้วค่ะที่รัก เอามาให้เพื่อนๆ ชมด้วยจ้า ไม่ทราบกินได้หรือเปล่าเพื่อนๆ นี่ค่ะ อุ้ย สุดยอด ถ้ากินได้ มันคงจะไม่เหลือหรอกเนาะ แต่ก่อนว่าถ้ากินได้คงไม่เหลือหรอกพี่น้อง ใช่บ้านคนอื่นเขาก็จะเก็บเหมือนกันนั่นแหละเนาะ พี่น้อง ต้นนี้สุกเต็มต้นเลย ถ้าอย่างนี้ยายกรเก็บนะคะเนี่ย เก็บกลับบ้านด้วยค่ะ นี่ ลาเกนฮักค่ะ สุกเต็มต้นเลย เก็บกลับบ้านด้วยค่ะ นี่เต็มเลยต้นนี้ ว้าว เดินมาเจอของดีจนได้ เห็นไหมคะนี่ โอ้ย ผ้างากองอยู่พี่น้อง ลาเกนฮักสวยๆ โอ้โห มาพี่น้องมาเก็บกลับบ้านกันค่ะ ต้นไม่สูงด้วยเนาะ ถ้าต้นสูงยายกรคงเก็บไม่ได้อะค่ะ ค่ะเนี่ย เอาไปทำน้ำผลไม้พี่น้อง เดี๋ยวยายกรเอาถุงมาใส่ก่อนนะเจ้าค่ะ พี่น้องยายกรเอาต้นแอดทอนมาฝากค่ะ แอดทอนนะคะ ป๊าดมันสวยที่สุดในสามโลก ฉันว่าต้นนี้ได้ที่หนึ่งแน่นอน โอ้โห มันสวยแบบสุดยอดเลยเจ้าค่ะ ช่างสวยซะเหลือเกิน ข้างถนนนี่ค่ะ ของเพื่อนบ้านจ้า ว้าว ดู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  สุดยอดเลยไหมเจ้าค่ะ พันธุ์นี้อร่อยมากพี่น้องใบใหญ่ใบโตเอาไปทำแยมไปทำแมมบูลาเดอร์ทำน้ำผลไม้ทำเบียร์ทำไวน์นะคะ หมักทำได้สารพัดเมนูไม่เป็นพิษเป็นภัยนะคะ เนี่ย ไม่นิยมให้กินดิบนะ ให้นิยมให้ผ่านความร้อนแล้วนะคะ อย่างเช่นทำผลไม้นะ หรือว่าถ้าผลดิบเขาไม่ให้กินนะคะ กินได้เฉพาะตอนแดงๆอย่างนี้นะเจ้าค่ะ สุดทึ่งมากเลยค่ะ เนี่ย เอามาฝากเพื่อนๆด้วย ไปแล้วจ้า
ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้ ผลไม้ยายกรก็นึ่งแล้วก็ได้น้ำออกมาแล้ว2ขวดนะคะ ตอนนี้ยายกรยังไม่ปิดหม้อนะคะ ยังคอยรอเอาน้ำรอบสองนะคะยายกรนึ่งเห็นไหมคะ น้ำมันจะออกมาตามสายยางอย่างนี้นะคะ เราก็กรอกลงขวดนะคะ นี่ค่ะ ผลไม้ได้เสร็จแล้วเราก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็หมักน้ำตาลไป10 นาที หลังจากนั้นเราก็มานึ่งแบบนี้นะคะทำง่ายๆ แล้วก็เอาขวดรองเอาน้ำก็ได้ประมาณนี้นะคะทำสูตรง่ายๆของยายกรค่ะ นี่ค่ะ นึ่งนะคะ แล้วน้ำของผลไม้มันจะหยดลงมา อยู่ตรงนี้นะคะเราก็ลองเอาง่ายนิดเดียวนะคะ แค่นี้เราก็ได้น้ำผลไม้อร่อยๆไว้ดื่มในห้องครัวเราแล้วนะคะ ก็โอเคค่ะ จากลาท่านผู้ชมไปแล้วเด้อค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ยายกรด้วยนะเพื่อนๆทุกคน จากลาท่านผู้ชมไปแล้วเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ